ສະບາຍດີ LT Vision เอกชนเวียดนามศึกษาความเป็นไปได้โครงการไฟฟ้าพลังลมแขวงสะหวันนะเขต รัฐบาลสปป.ลาวได้ลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกับบริษัทเอกชนเวียดนาม เพื่อลงทุนก่อสร้างร่วมหุ้นตลาดหลักทรัพย์ในการศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการไฟฟ้าพลังงานลมขนาด 990 เมกะวัตต์บนพื้นที่ 13,133 เฮกตาร์ที่เมืองพินแขวงสะหวันนะเขตโดยนายเจินดีหยุงผู้อำนวยการบริษัทได้ระบุครับว่าการก่อสร้างโครงการดังกล่าวมีมูลค่าประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2566 คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม 2568 และจะจำหน่ายไฟฟ้าที่ผลิตได้ให้แก่เวียดนามภายใต้ความตกลงในการซื้อขายไฟฟ้าระหว่างรัฐบาลลาวและเวียดนามซึ่งระบุภายในปี 2568 เวียดนามจะต้องรับซื้อไฟฟ้าจากสปป.ลาวจำนวน 300 เมกะวัตต์และภายในปี 2573 จะรับซื้อเพิ่มเป็น 5,000 เมกะวัตต์ อันหนึ่งครับเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2565 ท่านดร.ดาววงศ์พรแก้วรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและบ่อแร่สปป.ลาวได้ให้ข้อมูลแก่สำนักข่าว China New Asia ของสิงคโปร์ครับโดยระบุว่าปัจจุบันสปป.ลาวมีแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด 90 แห่งมีกำลังการผลิตกว่า 10,000 เมกะวัตต์และสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มากถึง 50,000 ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปีโดยมีที่มาจากไฟฟ้าพลังงานน้ำ 77 แห่งพลังงานแสงอาทิตย์ 8 แห่งชีวมวล 4 แห่งและถ่านหิน 1 แห่งซึ่งในปี 2563 ประชาชนในสปป.ลาวสามารถเข้าถึงไฟฟ้าได้ร้อยละ 95 และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในปี 2573 เป็นร้อยละ 100 ทั้งนี้ครับสปป.ลาวเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและมีศักยภาพในการพัฒนาแหล่งผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำได้ถึง 26,000 เมกะวัตต์นอกจากนี้รัฐบาลลาวยังมีนโยบายส่งเสริมการพัฒนาพลังงานสะอาดโดยเฉพาะพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดการก่อสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าและโรงไฟฟ้าถ่านหินรวมถึงการใช้ยานพาหนะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า EV โดยคาดว่าในปี 2568 จะสามารถผลักดันการใช้ยานพาหนะพลังงานไฟฟ้าได้อย่างน้อยร้อยละ 1 หรือประมาณ 20,000 คันและมีแผนจะพัฒนาสถานีชาร์จรถ EV ให้ได้จำนวน 50 สถานีโดยการปรับเปลี่ยนสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นสถานีชาร์จรถ EV ตามเส้นทางหลวงแห่งชาติและเมืองใหญ่และเพิ่มจำนวนเป็น 100 สถานีในปี 2573 แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี